สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิชาภา ภาพสิงห์ ครูโรงเรียนวัดเขาเจริญธรรม ได้จัดทำรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เรื่อง การพัฒนาชุดกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย ด้วยระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล OBEC Content Center ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ประเภทผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับสถานศึกษา ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ชาติ และเครื่องมือสำคัญในการสื่อสาร สร้างความเข้าใจและแสวงหาความรู้ตลอดชีวิต โดยเฉพาะทักษะการอ่านจับใจความที่ส่งผลต่อความสำเร็จทางการศึกษา ระบบคลังสื่อ OBEC Content Center จึงพัฒนาชุดกิจกรรมการอ่าน การสะกดคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง บนกรอบแนวคิด แอดดี้ Model และการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่าน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง เพื่อแก้ปัญหาการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สาม เพื่อเผยแพร่การใช้สื่อเทคโนโลยี ผ่านระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนวัดเขาเจริญธรรม ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ ได้มีการวิเคราะห์เนื้อหาและผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขั้นที่ สอง การออกแบบ ได้นำผลการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย ของนักเรียนที่มีปัญหาในด้านการอ่านสะกดคำ และทราบประสิทธิภาพของชุดกิจกรรม ขั้นที่ สาม การพัฒนา นำผลจากการออกแบบมาใช้ในการสร้างและพัฒนาชุดกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทยของนักเรียนที่มีปัญหาในการอ่านสะกดคำ ขั้นที่ สี่ การนำไปใช้ ชุดกิจกรรมถูกนำไปใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ที่อ่านสะกดคำไม่ถูกต้อง เริ่มจากการคัดกรองและชี้แจง และมีการฝึกอ่านสะกดคำจำนวน ห้า คำ คัดลายมือ และนำแบบทดสอบก่อนและหลังเรียนเพื่อประเมินผล ขั้นที่ ห้า การประเมินผล ได้มีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านของนักเรียนก่อนและหลังใช้ชุดกิจกรรม เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทยของนักเรียนที่มีปัญหาในด้านการอ่านสะกดคำสูงกว่าก่อนเรียน
อีกหนึ่งรอบ สุดยอด บออูบู บออูบู อ่านเองหนึ่งสองสาม โอเค อ่ะต่อไป ปอปลาอ่านว่า ปอปลาอ่านว่า นี่คือสระปออูปู ปออู ปอ
ผลลัพธ์ที่ได้คือ การออกแบบและพัฒนาสื่อด้วย แอดดี้โมเดล ช่วยกระตุ้นบรรยากาศการเรียนรู้ และเมื่อนำคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญมาปรับปรุง และสื่อทำให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ความสำเร็จของกิจกรรมขึ้นอยู่กับการเตรียมความพร้อม ศึกษาเนื้อหา และตกลงกรอบการทำงานกับผู้เรียนล่วงหน้า